세상의 모서리 그 부정하게 커버린 걸칫거리 outsider
หากจะเอ่ยถึงศิลปินหญิงที่สามารถครองใจคนฟังได้ทั้งจากเสียงร้องอันนุ่มลึก
가 림 가리
ความสามารถจากการแต่งเพลง และความจริงใจที่สะท้อนผ่านบทเพลง คงไม่มีใครไม่รู้จัก ไอยู ศิลปินหญิงแถวหน้าของวงการเคป๊อปที่ก้าวข้ามจากภาพลักษณ์น้องสาวแห่งชาติ สู่การเป็นราชินีชาร์ตเพลงได้อย่างสง่างาม เธอไม่เพียงแค่ร้องเพลงได้อย่างไพเราะ แต่ยังสามารถเล่าเรื่องผ่านเสียงดนตรีได้อย่างจับใจ ถ่ายทอดความรู้สึกทั้งสุข เศร้า และความงามของชีวิตออกมาเป็นบทเพลงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนทำให้แฟนเพลงทั่วเอเชียต่างหลงรักในทุกก้าวของการเติบโตทางดนตรีของเธอ และนี่คือ The Secret Scandal เส้นทางชีวิตของ ไอยู จากติดลบสู่ประสบความสำเร็จ
유일함이 얼마나 아름다운지 말야.
อีจีอึนหรือที่แฟนๆ รู้จักกันในชื่อ ไอยู เป็นนักร้อง นักแต่งเพลง และนักแสดงหญิงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในเกาหลีใต้ เธอเดบิวต์ในปี 2008 ขณะอายุเพียง 15 ปี ภายใต้ค่าย Loen Entertainment แม้เพลงเปิดตัวอย่าง Lost Child จะไม่ได้เป็นที่รู้จักในตอนแรก แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ และกลับมาพร้อมกับซิงเกิล Good Day ในปี 2010 เธอสร้างปรากฏการณ์ด้วยเสียงโน้ตสูง 3 ขั้น จนขึ้นอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงนานหลายสัปดาห์ และทำให้ชื่อของ ไอยู กลายเป็นที่จดจำในทันที นอกจากเสียงใสทรงพลังแล้ว เธอยังพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ได้เป็นแค่ไอดอล แต่เป็นศิลปินคุณภาพที่สามารถแต่งเพลงเองได้ โดยเธอมีผลงานเพลงฮิตมากมาย ซึ่งต่างก็พูดถึงเรื่องราวชีวิตความรัก และการเติบโตของเธอเอง ผ่านมุมมองที่ลึกซึ้งและจริงใจ ผลงานเหล่านี้ทำให้เธอไม่เพียงแต่เป็นขวัญใจของแฟนเพลง แต่ยังเป็นศิลปินหญิงผู้ทรงอิทธิพลอย่างแท้จริงในวงการบันเทิงเกาหลี ที่ทัวร์คอนเสิร์ตไม่ใช่แค่ทั่วเอเชีย แต่ทั่วโลก
You've become even more lovely.
ก่อนที่ ไอยู จะกลายมาเป็นศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอย่างทุกวันนี้นะคะ ชีวิตของเธอถึงขั้นติดลบค่ะ เรียกว่าชีวิตของเธอเนี่ยลำบากเหมือนกับนางเอกในซีรีส์เกาหลีเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กค่ะ เมื่อ ไอยู ยังเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ ชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยปัญหาทางการเงินที่หนักหนาเกินวัยจะรับไหว ทุกอย่างเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่แม่ของเธอไว้ใจญาติคนหนึ่งและตัดสินใจลงชื่อร่วมในการขอกู้เงิน โดยหวังว่าจะช่วยเหลือกันได้ในยามลำบากทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นบาดแผลใหญ่ในชีวิตเมื่อญาติคนนั้นนำเงินทั้งหมดหายตัวไปโดยไม่รับผิดชอบใดๆ ทิ้งภาระหนี้สินไว้มากมายให้แม่ของเธอต้องเผชิญหน้าตามลำพัง โดยไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย วิกฤตทางการเงินนี้รุนแรงถึงขั้นทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับการสูญเสียบ้านที่เคยอยู่อาศัย เพราะไม่สามารถชำระหนี้สินได้ทันเวลา การถูกข่มขู่จากเจ้าหนี้ การมองเห็นข้าวของค่อยๆถูกยึดไปทีละชิ้นทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความตรึงเครียด ความกลัว และความสิ้นหวัง จนสุดท้ายไอยูก็ต้องแยกจากพ่อแม่ไปอยู่กับยาย พร้อมน้องชายตัวน้อย โดยไม่มีใครรู้ว่าครอบครัวเล็กๆนี้จะกลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้งเมื่อไหร่ บ้านหลังใหม่ที่ไอยูไปอาศัยอยู่นั้น ไม่ใช่บ้านในนิยามที่อบอุ่นปลอดภัยค่ะแต่มันคือห้องแคบๆ เพียงหนึ่งห้องที่ต้องรองรับทั้งเธอ น้องชาย และคุณยาย ทุกคืนที่ล้มตัวลงนอน พวกเขาต้องใช้ผ้าห่มบางๆคลุมร่างเพื่อกันหนาว ไม่มีเครื่องทำความร้อน ไม่มีเตียงอุ่นๆ มีแต่เสียงแมลงสาบที่ไต่ตอมอยู่ตามมุมห้อง และแสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่าๆ ด้วยฐานะที่ยากจน ไอยูและน้องชายต้องกินเพียงมันฝรั่งต้มเพื่อประทังชีวิตในแต่ละวัน ในตอนเช้าเธอต้องเดินลงเขาเป็นระยะทางไกลเพื่อไปโรงเรียน เพราะไม่มีเงินแม้แต่จะขึ้นรถโดยสาร ในขณะที่เพื่อนๆแต่งตัวสะอาดสะอ้าน และพูดคุยกันเรื่องหนังสือเล่มใหม่ ไอยูเรียนรู้ที่จะเงียบ และซ่อนความลำบากของตัวเองไว้เบื้องหลังรอยยิ้มที่พยายามจะเข้มแข็ง เธอเคยพยายามจะไปอาศัยอยู่กับญาติอีกคนนึง แต่กลับได้รับคำดูถูก และการปฏิบัติที่ไม่น่าให้อภัย ในช่วงนั้นเองที่เธอสัญญากับตัวเองว่าจากนี้ไปจะไม่มีวันขอพึ่งใครอีก เธอจะต้องรอดด้วยตัวเอง แม้จะยากลำบากเพียงใดไอยูก็ไม่เคยหยุดความฝัน เธอใช้เวลาเรียนรู้และฝึกฝนการร้องเพลงอยู่ทุกวันอย่างไม่ย่อท้อ เพราะรู้ว่าการเป็นนักร้องคือเส้นทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอและครอบครัวได้ ความมุ่งมั่นของเธอผลักดันให้ไปออดิชั่นตามค่ายต่างๆ กว่า 20 ครั้ง และแม้จะถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอก็ไม่ยอมถอย ในที่สุดเธอก็ได้รับโอกาสจากค่าย Loen Entertainment ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานนักร้องหญิงผู้มาจากศูนย์คนนี้ไอยูเริ่มฝึกฝนการร้องเพลงอย่างจริงจังในช่วงที่อาศัยอยู่กับคุณยาย เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่เธอรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุด เสียงเพลงจึงกลายเป็นที่พึ่งและที่หลบภัย เธอฝันอยากจะเป็นนักร้องที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ให้คนอื่นรู้สึกเหมือนที่เธอรู้สึกได้ แม้ในก้าวแรกจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ บางคนบอกว่าเธอหน้าตาธรรมดาเกินไป ไม่ใช่สเปคไอดอลแบบที่ตลาดต้องการ แต่ไอยูก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เธอกลับมาอีกครั้งพร้อมซิงเกิล Good Day ที่เธอร้องโน้ตสูง 3 ขั้นได้อย่างน่าทึ่ง เพลงนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอ ไม่ใช่แค่ทำให้เธอดังเป็นพลุแตกเท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์ว่าเธอมีของจริงๆ
이렇게 좋은 날.
หลังจากประสบความสำเร็จในผลงานเพลง IU ไม่ได้หยุดแค่การร้องเพลงเท่านั้นค่ะ แต่ยังขยายขอบเขตสู่การแสดงอย่างจริงจัง ผลงานที่สร้างชื่อให้เธอเป็นอย่างมากคือซีรีส์เรื่อง Dream High ในปี 2011 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเห็นเสน่ห์ในบทบาททางการแสดงของเธอ ต่อมาเธอได้รับบทนำในเรื่อง Moon Lover ในปี 2016 ค่ะ เรื่องราวของโกฮาจินที่ได้ย้อนอดีตไปอยู่ในตระกูลชนชั้นขุนนาง และเจอกับองค์ชาย 10 คนที่แข่งขันกันเอง และต่อมาในปี 2008 นะคะ ผลงานระดับตำนานอย่างซีรีส์เรื่อง My Mister บทบาทของเธอในเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำชมอย่างล้นหลามว่าเป็นการแสดงที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยอารมณ์ จนทำให้ไอยูได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากหลายเวที รวมถึงแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดซึ่งยืนยันถึงความสามารถและการยอมรับในวงการบันเทิงของ IU อย่างเต็มตัว อีกหนึ่งบทบาทนะคะที่ส่วนตัวเราประทับใจมากๆเลยก็คือบทของจางมันวอนในซีรีส์เรื่อง Hotel de Luna ในปี 2019 ค่ะ ด้วยคาแรคเตอร์หญิงสาวเจ้าของโรงแรมที่ดูเย็นชาและแข็งแกร่ง แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความเศร้าและอดีตที่ฝังใจ ซึ่งไอยูก็สื่ออารมณ์ออกมาได้อย่างลึกซึ้งทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าจดจำในเส้นทางการแสดงของเธอค่ะ และล่าสุดค่ะ When Life Gives You Tangerine ในปี 2025 นะคะ ไอยูก็ท้าทายขีดจำกัดด้านการแสดงของตัวเอง ด้วยบทบาทดราม่าหนักที่เธอควบ 2 ตำแหน่งทั้งรุ่นแม่และรุ่นลูกค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นความท้าทายในการแสดงแบบ 1 คน 2 บท แต่ต้องเชื่อมโยงกันด้วยอารมณ์ทางการแสดงที่มีบาดแผลทางจิตใจตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ ความสำเร็จมาพร้อมอุปสรรคเพื่อพิสูจน์ใจแกร่งของศิลปินหญิงเดี่ยวคนนี้ เริ่มจากเพลงเซเซที่อยู่ในอัลบั้ม Chat Chow ในปี 2015 ค่ะ เป็นเพลงที่สร้างกระแสดราม่าอย่างมากในเกาหลีใต้ เนื่องจากเนื้อเพลงได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครเซเซจากวรรณกรรมเยาวชนเรื่อง My Sweet Orange Tea อย่างไรก็ตาม หลายคนมองว่าไอยูพรรณนาถึงเซเซด้วยความรู้สึกเชิงชู้สาว ทั้งที่ตัวละครดังกล่าวเป็นเพียงเด็กชายวัย 5 ขวบทำให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างรุนแรงว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมและอาจบิดเบือนสาระสำคัญของวรรณกรรมเรื่องนี้ ด้านไอยูนะคะ เธอก็ได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณชนค่ะ แล้วก็ชี้แจงว่าเธอตีความเซเซ่ในแบบของตัวเอง และไม่ได้ตั้งใจให้เพลงเนี่ยมีนัยยะไม่เหมาะสม เธอยอมรับว่าการเลือกใช้ถ้อยคำและแนวคิดอาจไม่ระมัดระวังพอ แต่เพลงนี้ก็ทำให้สังคมหันกลับมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเสรีภาพทางศิลปะ และขอบเขตของการตีความที่เหมาะสมของงานเพลงค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ไอยูเนี่ยต้องเติบโตอย่างรวดเร็วในฐานะศิลปินที่ถูกจับตามองจากทั้งแฟนคลับและสาธารณชน ก่อนหน้านั้นมีช่วงที่เธอหายหน้าหายตาไปจากสื่ออยู่สักพักเหมือนกันค่ะ ในปี 2012 เกิดข่าวดราม่าเรื่องภาพถ่ายที่ถูกปล่อยออกมาทาง Twitter เป็นภาพของ ไอยู ถ่ายเซลฟี่กับอึนฮยอก สมาชิกซูเปอร์จูเนียร์ซึ่งดูคล้ายกับอยู่ในที่พักส่วนตัวค่ะ แม้ภาพนี้จะไม่ได้บอกเล่าอะไรมากมาย แต่ก็ทำให้เกิดข่าวลือสะพัดทันทีค่ะว่าทั้งคู่อาจมีสัมพันธ์เกินเพื่อนไปหรือเปล่า ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยการมีภาพคู่ที่ดูสนิทสนมระหว่างไอดอลชายและไอดอลหญิง ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมเกาหลีใต้ค่ะ และอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของตัวศิลปิน โดยเฉพาะ ไอยู ที่ในขณะนั้นนะคะกำลังได้รับฉายาว่าเป็นน้องสาวแห่งชาติเกาหลีที่ใครๆก็เอ็นดูค่ะ ดราม่าเกาหลีน่าเบื่อตรงที่ไม่รอความถูกต้องจากเจ้าของเรื่องค่ะ การแบนกลายเป็นวัฒนธรรมอย่างเลี่ยงไม่ได้ของคนบันเทิงในเกาหลีใต้ ไอยูเลือกที่จะเงียบ และหายไปจากหน้าสื่ออยู่เกือบ 1 ปีเต็ม ไอยูถูกวิจารณ์อย่างหนักค่ะ จากทั้งในหมู่แฟนคลับของฝ่ายชาย และสื่อบันเทิงต่างๆ บางคนถึงขั้นแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ ว่าต้องการจะขู่ทำร้ายเธอ เรื่องราวบทใหม่ในชีวิตของ ไอยู เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเธอเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวตัวจริงในเกาหลีใต้ค่ะ เธอกลับมาอีกครั้งแบบโตขึ้นกับเพลงที่แต่งเอง และอัลบั้มที่สะท้อนตัวตนอย่างจริงใจ ไอยูพิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ และในครั้งนี้การกลับมาของไอยูไม่ได้เต็มไปด้วยความสดใสแบบเดิมอีกต่อไป เธอกลับมาพร้อมภาพลักษณ์ที่สงบเติบโต และดูเหมือนจะผ่านโลกอันโหดร้ายมาบ้างแล้ว อัลบั้มที่ปล่อยออกมาหลังจากนั้น เป็นผลงานที่เธอลงมือแต่งเพลงเองอยู่หลายเพลงค่ะ เนื้อเพลงที่เธอเขียนกลับเป็นเหมือนบันทึกชีวิตที่ทำให้แฟนๆ ได้อิ่มเอมไปกับใจความในเนื้อเพลงทุกเพลงของ ไอยู เธอเป็นศิลปินนักเล่าเรื่องตัวจริงค่ะ ที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านเสียงดนตรี เปลี่ยนความเจ็บปวดในอดีตให้กลายเป็นพลังในการสร้างสรรค์ผลงานเพลง แม้จะดูแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว แต่ไอยูไม่เคยขาดมิตรภาพจากคนในวงการบันเทิงค่ะ เธอเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีเพื่อนในวงการมากมาย อันเป็นข้อพิสูจน์ความจริงใจในตัวตนลึกๆของเธอ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับซอลลี่ อดีตสมาชิกวง FX ที่ไม่ใช่แค่เพื่อนสนิทธรรมดา แต่เป็นคนที่เธอมักจะพูดถึงด้วยแววตาอันอ่อนโยนเสมอ ทั้งสองเคยใช้เวลาร่วมกันในวันที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยความคาดหวังอันเหน็ดเหนื่อย ซอลลี่ในสายตาของไอยูคือหญิงสาวที่งดงาม บริสุทธิ์และมีหัวใจที่ละเอียดอ่อนอย่างไม่น่าเชื่อ เพลง Peach ที่ไอยูแต่งได้แรงบันดาลใจมาจากรอยยิ้มและใบหน้าของซอลลี่ในเวลาที่เธอกำลังมีความสุขค่ะ ไอยูเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอแต่งเพลงนี้โดยจินตนาการจากมุมมองของคนที่แอบรักซอลลี่ เป็นการยกย่องความสวยแบบไม่จำเป็นต้องพยายามของเพื่อนสนิทคนนี้ค่ะ อีกหนึ่งเพลงที่เกี่ยวกับซอลลี่ก็คือ Red Queen ค่ะ เพลงที่มีบรรยากาศแปลกประหลาดและเศร้าซึม เนื้อหาเล่าถึงผู้หญิงที่ถูกเกลียดชัง โดยที่เธอยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ความรู้สึกโดดเดี่ยวท่ามกลางสปอตไลท์เหมือนสะท้อนชีวิตจริงของซอลลี่ที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เพียงเพราะเธอเป็นตัวของตัวเอง เพลงนี้มีจุดเริ่มต้นจากภาพวาดที่ซอลลี่ลงมือวาดด้วยตัวเอง และไอยูก็ได้เห็นตอนที่ไปเยี่ยมบ้านซอลลี่ค่ะ การแต่งเพลงนี้เป็นเหมือนกับบันทึกความเศร้า ความไม่เข้าใจในมุมของซอลลี่ และความรักที่ไอยูมีต่อเพื่อนคนนี้ของเธอค่ะ ในวันที่ซอลลี่ตัดสินใจจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เป็นวันที่ไอยูไม่สามารถขึ้นเวทีได้ตามปกติ เธอเลื่อนปล่อยเพลง เลื่อนตารางทัวร์และเงียบหายไปอีกครั้ง เธอเขียนเพลงถึงซอลลี่อีกครั้งใน Love Poem ด้วยประโยคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังว่าถ้าเธอล้ม ฉันจะเป็นคนร้องไห้แทนเธอเองและไม่ใช่แค่ซอลลี่ค่ะ ก่อนหน้านั้นไอยูได้สูญเสียเพื่อนร่วมวงการอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือจงฮยอนแห่งชายนี่ ซึ่งจากไปในปี 2017 ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เขียนเพลงเองทำเพลงเองได้เช่นกัน สำหรับไอยูมันคือการสูญเสียคนที่เข้าใจในเรื่องของการแต่งเพลงและก็เรื่องของศิลปะ เธอเคยพูดถึงจงฮยอนว่าเป็นคนที่ฟังเธอได้โดยที่ไม่ต้องตัดสิน อีกหนึ่งเพลงในช่วงเวลาต่อมาค่ะ ไอยูเขียน Celebrity เพื่อปลอบโยนผู้คนที่รู้สึกกำลังหลงทางอยู่ในโลกใบใหญ่นี้ เพลงนี้เปรียบเหมือนกับจดหมายที่เล่าถึงคนที่ดูแปลกแยกไม่เหมือนใคร แต่มีสิ่งพิเศษเฉพาะตัวค่ะ แน่นอนว่าเพลงนี้ก็ยังพูดถึงซอลลี่แบบอ้อมๆค่ะ ในท่อนที่กล่าวว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด แต่กลับไม่รู้ตัวเองเลยว่ามีค่ามากแค่ไหน เพราะโลกใบนี้ไม่เคยมีเวลาพอที่จะบอกว่าเธอดีเพียงใด ไอยูเปรียบเพื่อนคนนี้ว่าเป็นดั่งเซเลบริตี้ที่มีความพิเศษและเปล่งประกาย แม้จะรู้สึกไม่เข้ากับโลกใบนี้ก็ตาม เพลงนี้จึงกลายเป็นบทเพลงปลอบประโลมที่สื่อสารถึงทุกคนที่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว แปลกแยก ไม่มีคนเข้าใจ และต้องการการยอมรับในความเป็นตัวเอง นี่คืออีกหนึ่งหลักฐานค่ะว่าทุกเพลงของ IU ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อไต่อันดับชาร์ตเท่านั้น แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนเข้าไปกับเรื่องราวในบทเพลงของเธอ
아름다운지 말야. You're my celebrity.